ทดสอบกล่องเซฟพลัสนะครับ เชฟโรเลตนะครับ พี่เจ้าของรถขับเองโอ้โหดึงหลังติดเบาะ เป็นไงครับพี่คันเร่งไวไหมครับ
ไวครับ
เป็นที่น่าพอใจไหมพี่
ครับ
รถเดิมๆนะครับไม่ได้ remap ไม่ได้อะไรนะครับ แต่อัตราเร่งขึ้นมานะครับ ถ้าจะขับให้ประหยัดก็ขับความเร็วเท่าเดิมพี่ ถ้าติดมัน มันก็จะกินน้ำมัน <laughs> มันแรงขึ้น
ตาการเร่ง
ครับเป็นไงพี่
พุ่งกว่าเดิม
ครับ
แต่ว่า
เป็นยังไงพี่เอาเลยจากความรู้สึกเลย
ออกตัวดีกว่าเดิมครับ ออกตัวดีออกตัวแรง กล่อง จากตอนเดิมติดเครื่องเสียงมา รถเร่งอัตราการเร่งเหยียบคันเร่งเหยียบไม่ออกครับเหยียบคันเร่งนี่เหยียบจนไปจนจมยังไม่ออกแต่ว่าพอดีมาพี่เขามารีวิวกล่อง
ครับ ครับ
การเหยียบเข้าไปยังแตะแค่นิดเดียวเอง
ครับ
รถออกตัวนี่ พุ่งพุ่งพุ่งออกตัวพุ่งเลย
แตกต่างนะพี่เห็นชัดเจนไหมครับ
ต่างเห็นชัดเจนครับ
ครับผมประทับใจไหมพี่
ครับใจอยู่ครับ
ครับแต่ถ้าเราไม่ใช้ความเร็วเราขับชีวิตประจำวันธรรมดาเนี่ย
ใช่
เราก็จะเปิดคันเร่งแค่นิดเดียวเองแค่แตะๆมันก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันแต่ว่าเวลาเราจะแซงจะอะไรเนี่ยหรือว่าขึ้นเนินเนี่ย
ใช่ครับผม
มันจะช่วยชูดรอบได้เร็วกว่า
ครับ
มันจะปลอดภัยกว่า ถามความพึงพอใจอีกครั้งครับพี่แตกต่างไหมครับ
การ แตกต่างเยอะครับผม
ขับสนุกขึ้นไหมพี่
ขับสนุกครับเหยียบออกตัวดี
เดี๋ยวอีกรอบครับยูเทิร์นก่อน
จาก ของเดิมเหยียบไม่ออก
โอ้โหแรงจริงแรงจริง โอ้โหดูรอบสิครับกวาดไปโอ้โหจะขึ้นขีดแดงเลยทิพ
รอบไปเหยียบ 5 รอบครับ
โอ้โห โอ้โหเลย 4,000 รอบขึ้น 5,000 รอบอะ limit ที่ 5,000 รอบอะ ขึ้นเร็วมากพี่โหแรง
รอบ ไฟขึ้นเร็ว
เนี่ยพี่ไม่ต้องไป remap ให้หมดประกันศูนย์ ไม่ต้อง remap ให้หมดประกันศูนย์เลยอันนี้เราไม่ได้ไปยุ่งกับ
ใช่
อะไรของรถเลย แค่ว่า
กา
เราไปฝากสายไฟไว้แค่นั้นเอง
รออกตัวการ เหยียบคันเร่งแตกต่างกันเยอะครับ ช่วยเยอะ ถ้าจะประหยัดน้ำมันก็จะเหยียบเยอะ
<laughs> ติดมันใช่ไหม
ถ้าจะติด
มันขับสนุกใช่ไหมขับสนุก
ถ้าจะขับสนุกก็ แล้วแต่จะเหยียบครับอันนั้น
อันนั้นเหนือกว่ากล่อง ECU เหนือกว่ากล่องใดๆคือเท้าของเรานะครับ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ตอนแรกนี่เหยียบคันเร่ง ออกตัวนี่เพราะไฟไม่พอออกตัวนี่ เหยียบคันเร่งไปเหยียบจมนะครับออกตัวนี่ออก3ออก4ยังเข็มไม้ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ออกตัว
กวา
นิดๆแต่นิดๆเข็มไม้วิ่ง
ดเลย
กวาดเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ ช่างโอจัดให้ครับ
ครับช่างโอโอเคครับผม
ครับ สุดยอดครับ สอบถามรายละเอียดเข้าชมได้ในเว็บไซต์ safeplusoil.com นะครับ ติดต่อตัวแทน ติดตั้งได้ทั่วประเทศครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ